และแล้วก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งปีกับคอแฟนซีรีส์อย่างเรา ที่ได้ดูผลงานต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานฝั่งเอเชีย หรือจะเป็นฝั่งทวีปยุโรป หรือแม้กระทั่งฝั่งทวีปอเมริกาเอง ก็มีผลงานมากมายให้เราเลือกชม โดยส่วนตัวผมแล้วก็จะดูคอนเทนต์จากหลายสัญชาติ ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน อังกฤษ อเมริกา หรือแม้กระทั่งของเกาหลีเอง ที่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมชอบมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการดูภาพยนตร์ หรือการดูซีรีส์เพื่อผ่อนคลาย การเสพคอนเทนต์ต่างๆ ที่นักเขียนและผู้กำกับอยากจะสื่อสาร แสดงความสามารถของพวกเขา ผ่านซีรีส์หรือภาพยนตร์ หรือเป็นตัวนักแสดงเองที่เราชื่นชอบกันมากๆ ก็อยากแสดงให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้เรารับรู้ถึงอารมณ์ของตัวละคร และนี่เป็นคลิปเปิดมหากาพย์ส่งท้ายปีซีรีส์ที่เราได้ดูกันในปี 2022 เพื่อให้ทุกคนไปเก็บเรื่องราวที่บางคนอาจจะพลาดไป แน่นอนว่าผมคิดว่าบางคนที่เป็นแฟนช่องเรายังดูกันไม่หมดกับซีรีส์บางเรื่อง จึงรวบรวมมาให้ในคลิปนี้ แต่ขอตัดเป็น part นะครับ ระหว่างซีรีส์จีนกับซีรีส์เกาหลี โดยคลิปนี้เป็น part แรกของซีรีส์เกาหลีที่น่าดูในปี 2022 เผื่อใครที่พลาดเรื่องไหนไป ก็อย่าลืมหามาดูกัน เรื่องแรก เล่นแร่แปรวิญญาณที่เร็วๆนี้ก็จะมีภาค 2 มาให้เราดูกัน เรื่องราวสุดแฟนตาซีของอาณาจักรลึกลับที่ไม่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ แล้วอาณาจักรแห่งนี้มีชื่อว่าแดโฮ เป็นเรื่องราวที่สุดสมมติขึ้น การแปลวิญญาณไปอยู่ในร่างของคนอื่นที่ไม่ใช่ร่างของตน โดยมีพื้นฐานพอบฉากประวัติศาสตร์คล้ายกับประเทศเกาหลี เรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าจางอุกที่โชคชะตาของเขาเกิดมาพร้อมกับดวงดาวแห่งจักรพรรดิมาพบเจอกับหญิงสาวนักฆ่า นักสู่ที่เธอนั้นแปรเปลี่ยนวิญญาณตัวเองไปอยู่ในร่างของมูด็อก นักสู้ที่มีความแค้นกับสี่ตระกูลจอมเวทที่เป็นคนฆ่าครอบครัวของเธอ โดยหนึ่งในตระกูลจอมเวทนั้นก็มีตระกูลของพระเอกที่เป็นหนึ่งในต้นเหตุทำให้ครอบครัวของนางเอกตายทั้งตระกูล มีครบทุกอารมณ์ทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สติปัญญา เล่ห์เหลี่ยม ทักษะทางด้านวิทยายุทธ กลโกง ความดราม่า การใช้เวทมนต์ ความรัก และ comedy ที่พร้อมให้ทุกคนไปพิสูจน์กัน ว่าเรื่องนี้ดีเช่นไร เรื่องที่ 2 พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่ง เรื่องราวความรักโรแมนติกระหว่างคู่พระนางที่ทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกัน แล้วทั้งคู่ก็ถูกแฟนทิ้ง ซึ่งแฟนของทั้งคู่ก็หนีไปแต่งงานกัน ส่วนทั้งคู่นั้นก็ได้โอกาสมาทำความรู้จักกัน จนสุดท้ายก็ได้มาคบกัน แต่อุปสรรคของทั้งสอง ไม่ใช่ปัญหาแค่แฟนเก่าอย่างเดียว ยังมีปัญหาทางด้านองค์กร และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เบื้องลึกเบื้องหลังของคู่พระนางที่กว่าจะมาได้ครองรักกัน จะต้องทำความเข้าใจกันมากแค่ไหน ถึงจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้ เรื่องที่ 3 Business Proposal นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักประธาน เรื่องราวของสาวออฟฟิศที่เธอนั้นต้องมานัดบอร์ดแทนเพื่อนสาว แล้วคู่ดูตัวของเธอกับเป็นประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่ ชินฮาริน พนักงานสาวที่เป็นคนคิดค้นสูตรอาหารต่างๆให้กับบริษัท มีนิสัยที่บ้องโกะมาพร้อมกับความฮา ข้างแทมุน CEO หนุ่มหล่อที่มีความ perfect ในทุกๆด้าน แต่ติดปัญหาเรื่องเดียวก็คือเรื่องความรัก ยังหาคนถูกใจไม่เจอเลย จนสุดท้ายก็ไปตกหลุมรักกับคู่ดูตัวตั้งแต่แรกพบ ด้วยนางเอกที่เป็นคู่ดูตัวของพระเอกก็รู้ทันทีว่าหากมีการดูตัวครั้งต่อไป คงจะถูกจับได้แน่ๆ จึงต้องทำท่าทางกิริยาแย่ๆ เพื่อให้พระเอกไม่ถูกใจ และไม่อยากพบเจอเธออีก แต่พระเอกของเรากลับเพี้ยนไม่แพ้กัน ถูกใจนางเอกมากๆ ขนาดนางเอกชวนขึ้นห้อง พระเอกก็ยอมไปแต่โดยดี พระเอกหลงไหลในตัวของนางเอกเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าคลั่งไคล้เรื่องราวความป่วนฮาระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง นางเอกจะโกหกไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ก็ต้องไปลุ้นกัน เรื่องที่ 4 Thirty Nine เรื่องราวความรักโรแมนติก และดราม่าที่ต้องบอกเลยว่ามาเรียกน้ำตาของคนดูซีรีส์อย่างเรา เรื่องราวของสามสาวที่อายุ 40 กลับต้องเจอปัญหาชีวิตมากมาย การสูญเสียคนที่รัก ความรักที่ไม่ได้สมดังหวัง ความยากจน ความรวย พวกเธอทั้ง 3 คนมีฐานะที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าความผูกพันของพวกเธอกลับทำให้พวกเธอนั้นมาสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยม จนต้องมาพบจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตของพวกเธอทั้ง 3 คน เรื่องนี้บอกไว้เลยครับว่าตอนท้ายเรื่องมีการเรียกน้ำตาจากคนดูได้ไม่มากก็น้อย เป็นการบอกเล่าอารมณ์ความรู้สึก ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ที่สนุกสนานครบทุกรสชาติ มีทั้งเศร้า สุข ทุกข์ ความรักอยู่ในเรื่องเดียวกัน เรื่องที่ 5 Eve เรื่องราวสุดดราม่าดูเด็ดเผ็ดมัน ที่เรื่องนี้จัดเรทคนดูมากถึง 18 บวกเลยทีเดียว มหาเศรษฐีที่มั่งคั่ง แต่ต้องการหย่ากับภรรยาของตัวเอง ที่พบเจอกับรักครั้งใหม่ และการหย่าของเขามีมูลค่าถึง 2 ล้านล้านวอน โดยมีมือที่ 3 เป็นนางเอกอีราเอล ที่เธอต้องการแก้แค้นตระกูลมหาเศรษฐีทั้งสองตระกูลให้พังพินาศไปพร้อมกัน เพราะเรื่องในอดีตครอบครัวของเธอเองก็เป็นมหาเศรษฐีเช่นกัน แต่เพราะถูกสองตระกูลนี้ทำให้พังพินาศ นางเอกจึงต้องเป็นมือที่ 3 เพื่อแก้แค้นทำให้ครอบครัวของพวกเขาไม่ต่างอะไรกันกับครอบครัวของเธอเอง เรื่องราวโรแมนติกที่มีเลิฟซีนเยอะ ความดราม่าที่มีเยอะยิ่งกว่า การแก้แค้นของนางเอกต้องมีคนเสียใจมากแค่ไหน ก็ต้องไปดูกัน เรื่องที่ 6 Little Woman เป็นเรื่องราวของสามสาว พี่น้องที่พวกเธอนั้นเติบโตมาพร้อมกัน และพวกเธอมีฐานะยากจนและอับโชค จนสุดท้ายมีเรื่องราวให้พวกเธอไปต่อสู้กับตระกูลมหาเศรษฐี พี่สาวคนโตที่เถนตรง และมีทัศนคติที่ว่าเงินไม่สามารถแลกชีวิตได้ ถึงจะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่มากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยย่อท้อ คนกลางมีความยึดมั่น เป็นคนที่ไม่ให้เงินเข้ามาครอบงำชีวิตของเธอได้ เธอเป็นนักข่าวสาวที่รักความถูกต้อง มีความมั่นใจในตัวเองสูง ส่วนน้องสาวคนเล็กเด็กมัธยมปลาย มีความฝันอยากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่ชีวิตคนเรานั้นไม่ง่าย พวกเธอทั้ง 3 คนจะต้องเจออุปสรรคในชีวิตครั้งใหญ่กับมหาเศรษฐีเหล่านี้ เรื่องราวความดราม่า สืบสวนสอบสวน ความลึกลับของเหล่าพี่น้องจะลงเอยแบบไหน เรื่องที่ 7 25 21 เรื่องราวความรักโรแมนติกในช่วงวัยรุ่น นางเอกเด็กมัธยมปลาย ส่วนพระเอกเด็กมหาลัยที่อับโชค พ่อของเขาถูกฟ้องล้มละลาย จนต้องไปเช่าบ้านอาศัยอยู่ในบ้านของนางเอก แล้วทั้งคู่ก็พบเจอกับปัญหามากมาย ที่มาเชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ผูกพันลึกซึ้งซึ่งกันและกัน มีปัญหาเศรษฐกิจที่พระเอกนั้นต้องต่อสู้ พบเจอกับความยากจนเป็นครั้งแรกในชีวิต และความโรแมนติกเกินคำบรรยาย การเพิ่มพูนมิตรภาพ แล้วการลาจากครั้งสำคัญในชีวิต เรื่องที่ 8 อันนา เรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่เธอนั้นโตมาอย่างยากจนแต่มีความฝันที่อยากจะใช้ชีวิตแบบเลิศหรู จึงต้องโกหกสวมรอยเป็นคนอื่น และไปแต่งงานกับนักการเมือง การสวมรอยเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเองทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย ความดราม่าขึ้นมากมาย จนสุดท้าย เธอก็ต้องทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต แบซูจีนำแสดงนางเอกหลักของเรื่องนี้ เรื่องที่ 9 Extraordinary Attorney Woo เรื่องราวของทนายสุดอัจฉริยะ อูยองอู ที่เธอนั้นมี IQ สูงมากๆ เฉลียวฉลาด แต่เธอนั้นกลับเป็นโรคบกพร่องในการเข้าสังคม มีพฤติกรรมชอบทำอะไรซ้ำๆ และหลังจากที่เธอเรียนจบกฎหมายที่มหาลัยชื่อดัง เธอก็ได้เริ่มต้นอาชีพการเป็นทนาย แต่ด้วยภาวะความเป็นเธอ อาชีพนี้มันจึงไม่ได้ง่ายสำหรับอูยองอู และมันก็ทำให้เธอพบกับชายหนุ่ม ที่เป็นตัวช่วยในการไขคดีมาตามดูกันว่าอูยองอูจะผ่านอุปสรรคและฝ่าฟันพิสูจน์ตัวตน เพื่อให้เธอเหมาะสมกับการเป็นทนายหรือไม่ เรื่องราวความดราม่ากฎหมาย อาชญากรรม รวมไว้ในเรื่องเดียว เรื่องสุดท้าย เรื่องที่ 10 บันทึกรักในเมืองเล็ก เป็นซีรีส์ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับชีวิตชนบทอันแสนเรียบง่าย พร้อมเรื่องราวความรักสุดน่ารัก ความประทับใจ บรรยากาศโอบล้อมไปด้วยใบหญ้า ต้นไม้ ธรรมชาติ สัตวแพทย์หนุ่มที่ถูกส่งมาให้มาดูแลคลินิกสัตว์ที่หมู่บ้านแฮดง เขามาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวกับความมึนงง ที่ต้องมาพบเจอกับตำรวจหญิงสาวสุดน่ารัก จนสุดท้ายนำมาซึ่งความโรแมนติกเรื่องวุ่นๆของทั้งคู่เกิดขึ้นมากมายณหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ นี่ก็เป็นแค่เรื่องที่ผมยกมาของซีรีส์เกาหลีที่น่าดูในปี 2022 และ part ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามดูนะครับ ผมจะสลับทำคลิปลงแทนกันไป ว่าปีนี้เราได้ดูซีรีส์อะไรกันไปบ้าง จนกว่าจะถึงปีใหม่ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ